นี่มีรีวิวจากเออเกม Pet Simulator นะ เป็นปราสาทเอ่อทะเลทรายแล้วก็สัตว์เลี้ยงเออเหมือนคราวนี้สัตว์เลี้ยงจะเยอะมากนะ มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณสิบสองตัวทุกคน มีสัตว์เลี้ยงใหม่ประมาณสิบสองตัวที่ผมอ่าพอพอดูมานะอ่าหลักๆก็ที่เห็นตอนนี้ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะสับปะรดเป็นสับปะรดแคทนะทุกคนก็อ่ะส่วนลีกหลุดผ่านไปเดี๋ยววันนี้จะมาแจกแจกคิวในแมสปิริตนะ เป็นเจ้าบัฟเออ เป็นเจ้าบัฟเดมอนสองนะครับ อีกตัวหนึ่งผมว่าผมจะเก็บไว้เออประมูลแล้วก็ฮิวคาเคนนี่คิดอ่าคิดว่าจะแจกในคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าสมมติคลิปนี้ถึง เจ็ดสิบ ไลค์นะ ผมจะทำการแจกเจ้าฮิวในแมสปิริตตัวนี้ไปนะทุกคน ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้ามาในคลิปนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวผมจะทำการ ใส่หมายเลขเข้าไปในคอมเมนต์ของน้องๆนะเพื่อเป็นตัวเลขในการสุ่มนะทุกคนการแจกคิวครั้งนี้อาจจะปิดเร็วนะ เพราะจำกัดเออผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะทุกคน ก็น่าจะปิดในประมาณสัก อ่าหกโมงเย็นไม่ก็สามทุ่มครึ่งประมาณนี้ ไม่รู้เหมือนกันถ้าสมมติเอ่อ ภารกิจที่ผมตั้งเอาไว้มันมันถึงอะนะ ถ้าถ้าสมมติมันถึงนะทุกคนอ่าส่วนวิธีการสุ่มนะจะมีสองประเภทนะ เป็นวงล้อแล้วก็ อ่าเป็นแบบกลุ่มแล้วก็เป็นวงล้อนะ การสุ่มแบบกลุ่มนะเป็นการคัดคนออกนะ แล้วก็การสุ่มแบบวงล้อก็คือเป็นการเลือกว่าใครจะมีโอกาสลุ้นรับคิวนะทุกคน โอเคส่วนการเป็นกลุ่มนะพี่จะโพสเข้าไปในชุมชนนะมีประมาณ หนึ่งถึงสี่ กลุ่มนะทุกคน ก็ให้น้องเลือกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะ พี่จะดูจากเสียงส่วนรวม ถ้าสมมติกลุ่มใดมีเปอร์เซ็นต์มากที่สุด พี่ก็จะเอากลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่เข้ารอบรอบต่อไปนะ ส่วนถ้าสมมติมีผู้เล่นเกินหนึ่งร้อยคนขึ้นไป ก็จะมีให้เลือกสองรอบนะ ก็จะเลือกรอบที่หนึ่งแล้วก็เลือกรอบที่สองนะ เดี๋ยวผมจะเขียนให้เห็นภาพแล้วกัน รอบแรกนะ ถ้าสมมติอ่าไม่มี ถ้าสมมติมีผู้เล่นไม่เกินหนึ่งร้อยคนมีประมาณแปดสิบคนเนี่ยอ่า พี่จะให้น้องเลือกกลุ่มเสร็จก่อน แล้วก็ถึงวันถึงวันที่สุ่มปุ๊บ พี่ก็จะทำการแบ่งกลุ่มน้องออกมา แบ่งกลุ่มเป็นสี่กลุ่มนะ เลขไหนที่อยู่ในกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่จะได้เข้ารอบไอ้ลุ้นรับคิวนะ ส่วนถ้าสมมติมีผู้เล่นเกินประมาณร้อยคนขึ้นไป พี่จะมีให้เลือกสองรอบก็คือ อ่ารอบแรกกับรอบสองนะ แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ในการได้ อย่างเช่นอ่ารอบแรกกลุ่มที่สามได้ แล้วก็รอบที่สองกลุ่มที่สองได้นะ ก็ มีผู้เล่นประมาณอ่า สองร้อยคน ก็ตกกลุ่มละประมาณห้าสิบคนนะ ก็จะเอาสองร้อยคนนั้นไปแบ่งกลุ่มห้าสิบคนไหนที่อยู่ในกลุ่มที่สามที่อยู่ในกลุ่มที่สามรอบแรกนะ ก็จะเอาห้าสิบคนนั้นนะไปไปแบ่งกลุ่มอีกรอบหนึ่งนะห้าสิบคนนั้นนะเลขไหนอยู่ในกลุ่มที่สองนะ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ ได้ไปลุ้นรับฮิวตัวใหญ่นะทุกคน โอเคก็อ่าเขียนให้เห็นภาพแค่นี้แหละทุกคนนะก็ผมรู้จักท่านะคือไอ้ฮิวในแมสปิริตเนี่ยคือฮิวมันราคาตกนะทุกคน ก็เลยคิดว่าไททานิกเนี่ยอาจจะราคาตกนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเป้าหมาย อ่าเพราะว่าตอนนี้พี่มีเป้าหมายในการซื้อไททานิกมากเลยอยากได้มันมานะ โอเค ลองไปดูกันหน่อย ห้องนี้ไม่น่ามีไททานิกนะทุกคน ไม่มีใครลอยเลย อ่า ผมอยากได้ฮิวเบิร์ตไม่ก็จอรี่อ่ะ คือแบบมันยังไงดีเนาะ เอ้ามีซะงั้น ขอดูหน่อยละกันว่ามันจะราคาเท่าไหร่ โอ้มีคนโปรโมทเอ็กซ์ซอทอทุกคน เอ้ยทำไมมันถึงไม่วาร์ปมา งงอ่ะ ไททานิกเออโอ้ไม่ลงเลย ราคาเจ็ด trillion หมดเลยนะ ราคาไม่ลงเลยทุกคน ต้องรออัปเดตอ่ะ ผมว่าอัปเดตน่าจะน่าจะลงอยู่มั้ง โอ้โห นี่แปด trillion เลย แพงมาก แพงสุด เก็บเก็บเพชรไม่ทันหรอกเนี่ย อ่ะขอดูจอรี่หน่อย ก่อนจบคลิปนะทุกคน จริงๆจะ โอ้โห ไม่มีหรอ จริงๆอยากได้จอรี่มากเลยอ่ะ โอ้ไม่มีอ่ะ โอ้เสียดายจังอ่าโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แล้ว ก็ถ้าสมมติใครอยากเล่นก็สามารถส่งชื่อเข้ามาในคลิปนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวพี่ทำการใส่หมายเลขลงไปในใต้เมนน้องเอง ก็ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แล้ว สุ่มฮิวยังไม่ได้เลยฮะ